นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้พบกับเธอ หลังจากที่เราติดต่อกันทางจดหมายมานานกว่าสิบแปดเดือน ผมว่ามันน่ากลัวกว่าสงครามที่ผมเคยเจอซะอีก แต่คนกล้าทุกคนต้องเคยกลัว สาวิตรีเคยบอกกับผม ผมพบชื่อเธอบนหนังสือที่เธอเขียนบันทึกไว้เต็มไปหมด บันทึกของเธอเป็นบันทึกซื่อๆ แต่มันเต็มไปด้วยความหวัง และความนุ่มนวลอย่างน่าประหลาด ผมค้นที่อยู่และเขียนจดหมายไปหาเธอ เธอตอบกลับมา จดหมายของเธอทำให้ผมยิ้มได้ทุกครั้ง จากนั้นเราก็ไม่เคยหยุดเขียนถึงกันอีกเลย นี่คงไม่ใช่ความรัก แต่เป็นสิ่งที่มีค่า มันคือมิตรภาพที่ผมซาบซึ้งมาตลอด และจะซาบซึ้งตลอดไป ผมประกาศสิทธิ์ครับ สาวิตรีใช่ไหมครับ ไปทานอะไรกัน
ผู้หญิงชุดเขียวๆที่เดินผ่านไปเมื่อกี้อะค่ะ เธอขอให้ฉันติดดอกกุหลาบไว้ที่เสื้อ แล้วถ้าคุณชวนฉันทานข้าว เธอฝากบอกว่าเธอรออยู่ที่ร้านกาแฟฝั่งโน้นนะคะ
ขอบคุณครับ
มิตรภาพที่จริงใจ จุดเริ่มต้นของความสุขที่ยั่งยืน จากเครือธนาคารกสิกรไทย